ซื้อพริกมะนาวมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะพริกเยอะมะนาวเยอะเลยช่วงนี้นะคะ เราจะเก็บยังไงให้ได้ทานนานๆกันเลยนะคะ เดี๋ยววัลภาจะพาเพื่อนๆมาวิธีเก็บรักษามะนาวพริกนะคะ หรือเป็นมะกรูดก็ได้นะคะ เก็บไว้กินนานๆนะคะ ล้างมะนาวให้สะอาดค่ะในน้ำที่สะอาดนะคะ เพื่อนๆค่ะล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดให้แห้งนะคะ เพื่อนๆ พร้อมกับพริกนะคะ พริกเราก็จะล้างให้สะอาดค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเอาขั้วออกนะคะ เด็ดขั้วออกนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งเหมือนกันค่ะ วิธีการเดียวกันนะคะ เช็ดให้แห้ง แล้ววัลภาจะพาเพื่อนๆ ขวดเปล่าขวดน้ำดื่มที่กินแล้วไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นำมารีไซเคิลได้นะคะ เพื่อนๆ ตัดหั่นครึ่งตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทำตามที่วัลภาทำนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วิธีง่าย ๆเลยนะคะ แล้วเราก็นำมะนาวนะคะ ที่เราล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง เก็บเข้าไปข้างในเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บไว้ข้างในแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พริกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะพริกเราก็จะทำวิธีการเดียวกันนะคะ เพื่อนๆง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ มันจะเก็บความสดได้นานนะคะ วิธีการนี้จะยืดเวลานะคะ ให้ความสดอยู่ได้นานนะคะวัลภาก็จะนำใส่ขวดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ความสดของเขาก็จะอยู่ได้เป็นเดือน สอง เดือนในตู้เย็นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเอาไปทำตามได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ สาระดีๆ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามวัลภาด้วยนะคะ จะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆจ้า
ฉันเดินทางมาถึงครึ่งชีวิตแล้ว ผ่านทั้งคนดี คนเลว คนจริงใจ และคนเสแสร้ง เจอบางคนที่เข้ามาเพราะหวังผล บางคนพูดดี แต่ไม่เคยทำดีจริง จนวันนี้ฉันไม่มีเวลาให้กับคนปลอมๆอีกแล้ว อะไรตัดได้ฉันตัด ไม่ฝืนคบ ไม่ฝืนยิ้ม ไม่เสแสร้งว่าไว้ใจ ฉันไม่ต้องการมิตรภาพที่แฝงด้วยผลประโยชน์ ไม่สนคำหวานที่มาพร้อมการหลอกใช้ ไม่เอาความสัมพันธ์ที่ต้องแกล้งเข้มแข็งเพื่อประคองไว้ คนที่ฉันเลือกเก็บในชีวิตตอนนี้มีแค่สามแบบ หนึ่ง คนที่ยื่นมือให้ตอนที่ฉันไม่มีใคร สอง คนที่หวังดีกับฉันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สาม เพื่อนที่จริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง ฉันช่วยใครฉันไม่เคยนับ แต่ใครเคยช่วยฉัน ฉันไม่เคยลืม วันนี้ฉันใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องแสดงเก่ง ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่หลอกตัวเองว่าใครรักในเมื่อเขาไม่เคยแคร์ ฉันไม่ขอมีคนรอบตัวเยอะ ขอแค่ไม่กี่คนที่อยู่ด้วยใจจริงก็พอ บางครั้งเราต้องเลือกตัดบางคน เพื่อรักษาความสงบของใจ เพราะบางมิตรภาพยิ่งฝืนไว้ยิ่งเจ็บ ฉันอาจไม่ใช่คนดีพร้อม แต่ฉันรักจริง ช่วยจริง และจำบุญคุณจริง ถ้าใครจะรักฉัน ก็ขอให้รักในวันที่ฉันไม่มีอะไร ไม่ใช่แค่ในวันที่ฉันมีให้เขาทุกอย่าง